เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นายพรชัย ปัทมินทร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ดร.ซีบีดี จำกัด ธุรกิจด้าน Health Care ผู้ให้บริการครบวงจร ด้านกัญชากัญชง และกระท่อม ระดับมาตรฐานทางการแพทย์ นำทีมผู้บริหารเข้าพบนายศุภกิจ ศิริรักษ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เพื่อบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เรื่องการวิจัยพัฒนา และการสกัดสารจากกัญชา กัญชง ซึ่งร่วมลงนามและเป็นพยาน ณ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นอกจากนี้ยังมีบริษัทในเครือสำหรับต่อยอดพันธกิจเพื่อสุขภาพทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น ดร.กระท่อมไบโอ กระท่อมทางการแพทย์ ธุรกิจที่เชี่ยวชาญ ด้านการสกัดและผลิตภัณฑ์จากการผลิตคุณภาพสูง ดร.ซี บี ดี คลินิก การบริการทางการแพทย์แบบ Healthcare และ Preventive Medicine ถึง สอง แห่ง และจะมีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคตเพื่อรองรับความต้องการของผู้คนที่จะใช้ Preventive Medical Technique ในการดูแลสุขภาพต่อไป Nutribis ผู้ผลิตอาหารเสริมทางด้านสุขภาพ ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ สมุนไพรกัญชา กัญชง เวชภัณฑ์ อาหารเสริม การันตีคุณภาพโดยมาตรฐานจาก จี เอ็ม พี และ ดร.เพชร ซี บี ดี
เรื่องกัญชากัญชงเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันนะครับแล้วเราก็ส่งเสริมให้ใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะใช้ประโยชน์ได้ทางการแพทย์ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องมีงานวิจัยรองรับนะครับเพราะว่าเราต้องคิดเรื่องพวกนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับเราไม่ได้เอาสารพวกนี้มาใช้แล้ว ยังมีคำถามมี question เยอะแยะเลยว่ามันมีประโยชน์จริงไหมหรือมันจะทำให้เกิดอันตรายอย่างที่หลายๆฝ่ายกังวลนะครับเพราะฉะนั้นดร.ซี บี ดี เนี่ยเป็นบริษัทเอกชนซึ่งในขณะนี้เนี่ยก็มีความก้าวหน้ามีพัฒนาการในเรื่องนี้มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่ออกมาหลายหลาย product ก็ได้รับอนุญาตจากอย.แล้ว ทีนี้การทำงานเนี่ยกรมวิทยาศาสตร์แพทย์เองเนี่ยก็มีภารกิจหลักในเรื่องของการที่จะเป็นห้องปฏิบัติการในการที่จะตรวจสอบสกัดมาตรฐานอะไรทั้งหลายทั้งปวงเราก็พัฒนาทุกเรื่องมาไม่ใช่เฉพาะเรื่องกัญชากัญชงนะครับแต่ว่ากัญชากัญชงก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ ที่เรามีความสนใจนะครับกัญชาเองเนี่ยความจริงดร.ซี บี ดี ก็ไม่ใช่เจ้าแรกนะครับเราก็ใส่ เอ็ม โอ ยู กับบางบริษัทไปนะครับในการพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นกรอบการพัฒนาก็จะชัดเจนครับเรามาช่วยกันค้นคว้าวิจัยเพื่อให้เกิดประโยชน์ออกมากับสาธารณะให้มากที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าดร.ซี บี ดี เนี่ยเมื่อเราประเมินศักยภาพของเขาแล้วเนี่ย เขา เขามีความตั้งอย่างอย่างที่บอกมีปรัชญาสามข้อที่มันตรงกับหลักการที่เป็นธรรมาภิบาลนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าขีดความสามารถการลงทุนอะไรทั้งหลายที่เรามองเห็นเนี่ย ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นรองใครนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าทั้งสองฝ่ายเอาองค์ความรู้มาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็สามารถหนุนเสริมกันจะได้ Product ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์แล้วก็มีความรวดเร็วมากขึ้นอย่างที่ เราเราคาดหวังไว้ครับหมายความว่าเราก็จะทำกันเต็มที่นะครับทางฝ่าย ดร.ซี บี ดี เองเขาก็มีความมั่นใจว่าการที่เขาลงทุนกับเรื่องนี้มามาไม่ใช่เพิ่งเมื่อวาน ลงทุนมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ทำอย่างแบบมีระบบมีมาตรฐานเพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่าการเติบโตเรื่องนี้ก็ต้องต้องรอดูนะครับว่าเราจะวิจัยออกมาได้ผลมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ในเชิงการตลาดเชิงอะไรอื่นๆก็จะต้องเขาต้องเป็นฝั่งของเอกชนเขาที่จะทำทำหน้าที่อันนี้ต่อไปครับ
การส่งผลนะครับความชัดเจนก็คือเรื่องของการที่สร้างมาตรฐานร่วมกันนะครับ ทางบริษัทรู้สึกยินดีและครับเป็นเกียรติมากนะครับในการทำงานร่วมกับทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และก็ทีมนักวิจัยทีมเคมีที่มีมาตรฐานนะครับมีคุณภาพแล้วก็มีประสบการณ์เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็เป็นการสร้างนวัตกรรมไปร่วมกันนะครับรวมถึงการสร้างมาตรฐานในการสกัด สารสกัดจากสมุนไพรนะครับหลายๆเรื่องที่เราทำร่วมกันเนี่ยทำเพื่อให้เกิดนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมบนเรื่องของนโยบายนะครับกัญชากัญชงในเรื่องของทางการแพทย์นะครับอย่างที่ท่านอธิบดีได้ได้แชร์ไปเมื่อกี้ครับผม
เรามองภาพแนวโน้มข้างหน้าของธุรกิจประเภทนี้ยังไงบ้างคะหลังจากที่มีความร่วมมือเกิดขึ้นนะคะ
ครับคือความร่วมมือนะครับเป็นการร่วมมือที่สร้างนะครับบนเรื่องของ ประสิทธิภาพบนเรื่องของผลิตภัณฑ์ซึ่งให้มีความปลอดภัยไม่เป็นพิษนะครับมีความสม่ำเสมอในการผลิตรวมถึงประสิทธิภาพของตัว สารสกัดอันนั้นเมื่อเอาไปใช้เป็นสูตรนะครับเวลาที่จะไปทำไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นวิตามินไม่ว่าจะไปเป็นเรื่องของยาที่พัฒนาจากสมุนไพรนะครับก็แนวทางของพืชตระกูลนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเขาทำมาเรื่องอะไรได้บ้างเรื่องพักผ่อนนอนหลับระบบประสาทนะครับเรื่องของ anxiety depression นะครับ เรื่องเรื่องบางเรื่องที่เราก็ไม่ทราบก็เช่นอย่างพวกโรคที่เป็นโรค เอ็น ซี ดี โรคเกี่ยวกับเบาหวานไขมันนะครับ หลายๆโรคซึ่งเอาไปใช้ ทำงานได้นะครับรวมถึงเรื่องของการที่เข้าไปทำเรื่องของ preventive medicine ด้วยนะครับ